ค่อยเขี่ยพี่น้อง ค่อยเอาโป่งนี่ครับ พอดี ย่างมาบ่าวอั๋นเห็น ฮอยเห็นนะพี่น้องเนาะ ฮอยเห็นเที่ยว ขี่มันอยู่พูนครับขี่มันอยู่ อยู่ฟากพี่ครับ ขี่เห็นแผงพี่น้อง ทางเที่ยวนะน้องเห็นบ่ ฝนตกใส่ ฮอยมันลึก เห็นมันลงไปกิน หากินสายห้วยพี่น้อง ครับ เกินวัด บ่าวอั๋นคิดว่ามัน ต้องเป็นด่านสัตว์นะพี่น้องด่านสัตว์ห้อยทางเที่ยวนะพี่น้อง เที่ยวมันนี่เนาะ ตรงลงไปพุ่น เดี๋ยววันที่ ห่างแห้วพี่น้อง ห่างแห้วใส่ บอลก็เห็นแผงครับเมืองห้อยครับ เนาะ เดี๋ยวบอลที่ ห่างแห้วก่อนพี่น้อง ห่างแห้วดักเห็นแผงก่อน เอาเอาใส่มุงนี่แหละครับมันเป็นหอมพอดี นี่ครับ มาก็มันมันผ่านมา บอลก็คิดว่ามันสิบ่พลาด เดี๋ยวบอลขออนุญาตใส่ใส่แห้วนะพี่น้องเนาะ ครับกราบสวัสดีพ่อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ บอลก็ย่างมามาเห็น ทาง เที่ยวของเห็นแผงพี่น้อง นี่ครับ ก็เลยถือโอกาสที่ใส่แห้ว ใส่แห้วใส่ไว้ยักสองหลังครับ นี่ครับ หลังหนึ่ง ใส่ไว้แล้วเนาะแต่อีกหลังหนึ่งบอลกำลังใส่ครับนี่ครับ เดี๋ยวบอลถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าย่างมา ย่างมาแล้วเห็นทั้งห้อยไก่ทั้งห้อยเห็นเนาะ เป็นทางเที่ยวครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับ เนาะเห็นบ่พี่น้อง เพราะว่าถ้าใส่แหวถ้ามันเที่ยวมันเที่ยวไปขี่อยู่อยู่ข้างใต้เนาะอยู่ขาห้วย เห็นแผงครับพี่น้อง เดี๋ยวบอลนี่ใส่ไว้ เบิ่งเลยครับ หลังแรกบอลใส่ ใส่ไปทางสินนะเนาะ ทางมันก็บ่ค่อยเปลี่ยนไปหรอกแต่ว่ามันมันมีห้อย มันมีห้อยสัตว์เที่ยวห้อยเห็นเที่ยว ใส่ไว้เรียบร้อยครับแต่หลังนี้บอลนี่ถ่ายเบิ่ง ติดตามครับพี่น้อง ร้อยแล้วครับ ครับลักษณะเนาะลักษณะแห้วครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ให้มันเคลื่อนดินจากสามสี่นิ้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับจากจากพื้นดินเนาะ นี่ครับ ตรงหมองบ่วงเนาะ บ่วงแห้ว ยังบ่าวอั๋นคือต้องเอาไม้มาวางวางตรงข้างหน้าข้างหลัง เพราะว่าเวลา ถ้าฮู้จักเฮารู้จักว่าสัตว์เที่ยว เฮาเอาไม้ ลำไม้ตายเนาะพี่น้องเนาะ มาวางก่อน มาวาง กะว่า พอย่างมาฮอดมาฮอดมาฮอดหม่องเฮาใส่แห้ว มันก็สิก้าวก้าวมันก็สิยกยกหัวขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หัวก็สิเข้าประมาณเข้าบ่วงเฮาเนาะเข้าแห้วเฮาเนาะ นี่ครับ เพราะว่า เฮาก็ต้องเดาใจสัตว์พร้อมเวลาเวลา เวลามันเที่ยว นะครับ คันแห้วบ่าวอั๋นก็ใส่กับ ต้นไม้ต้นไม้ สดๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเราเอา ตัดไม้มาสัก ต่างหากมันผมยันบ่อยู่ ยันบ่อยู่เนาะ ยันมันเวลาถือแล้วมันยันมันดินแล้วมันพาคันแห้วไปเนาะ นี่ครับ ทางขามันก็ เฟียดประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเฟียดหนาอะไรมันติดตื่นได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ แต่ว่าหมองมันฉี่มันฉี่ไตมันครับ เที่ยวมาฉี่ ฉี่ใส่หลุมเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแผง มีเที่ยวมาฉี่ใส่หลุม แต่ว่าบ่าวอั๋นมีเสียกก็ เสียกมากนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็คือว่า อยู่ ถ้าเป็นตัวใหญ่แท้ก็จะอยู่บ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ถ้ามันเห็นทางการหรือว่าเห็นอย่างนี้อู้อยู่ครับนี่ครับ รุ่นสามโลสี่โลนี่อยู่เลยครับเนี่ยเสียก ที่เราเอามาเฮ็ดแห้วเนาะ ถ้าเห็นแพงก็ ถ้ามันหอย ถ้ามันถือก็ มันก็น่าสิอยู่นะพี่น้องเนาะ พอดีบ่าวอั๋นได้เอาเสียก รุ่นนี้เนาะพี่น้องติดกระเป๋าตลอดครับ นี่ครับ ไม้วางผาดนี่ครับ ไม้วางผาด ผาด ให้เป็นธรรมศาสตร์เนาะ บัดนี้พ่อมันมันสิย่างยกหัวขึ้น ก้าวข้าม ก้าวข้ามตัวนี้เนาะพี่น้อง ไม้พาดนี่ก็ให้ห่างจากแห้วประมาณอยู่ ลักษณะนี้นะครับ ประมาณอยู่คืบเนาะนี่ครับ นี่ครับ พอดีมัน ก้าวมาปั๊บมันก็จะเอาหัวเขาหนีเนาะนี่ครับลักษณะเนาะ บ่ต้องมีแนวรอแนวอ้อยครับพี่น้องถ้ามีแนวรอแนวอ้อยเดี๋ยว ซุ่มกระแตกระรอกหรือว่า จันพรมันสิมา เที่ยวมาก่อน ทาง ทางเนาะ มาได้พุ่นนะครับ พอดี บ่าวเห็นเห็นห้อยมันมันเป็นคลองน้ำ เป็นร่องน้ำเนาะร่องน้ำธรรมชาติครับ เรียบร้อยแล้วครับ อีกหลังหนึ่งบ่าวอั๋นก็ใส่ไว้ ฝากโน่นไปนี่ครับ แต่บอดบริไทยเบิ้ง ใส่หลังที่สองวันที่ไทยให้พี่น้องเบิ้ง อันนี้ก็เอิ้นว่าแหวข้อมาพี่น้องแหวข้อมาเนาะ แหวข้อมา ดักอีเห็น บอนก็ว่าเห็นแผงนะเบิ้งห้อยเบิ้งขี่มันแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ วัง บ่าวอั๋นขึ้นมา มาเบิ่งไก่กินหมากสาพี่น้องหมากปอสาครับหมาก เดี๋ยวบ่าวอั๋นพาไปเบิ่งมันเป็นลักษณะใดคลิปหน้าก่อนครับ ไก่มันลงมากินครับหมากสาหมากแดงๆครับล่าสุดมันจะโลน โลนแล้วไก่มากินครับ ก็เลย จัดไปหนึ่งตัว ครับ เลยตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาเบิ่งแล้วมาเห็นทาง เห็นเที่ยว ยุ่งกันไร อุ้ยปลายุ่งหลายครับ แต่ตรงไหนระวังครับมาปลาผู้เดียวเนาะ เพราะว่ามัน มันก็มีหลายๆอย่างที่เราต้องระวังเนาะ ปรุงบักง่ายครับไก่ครับ มาเป็นสิบเป็นเศร้าหมดละไก่กำลังเป็นบาวครับ ไก่ไก่เถิงหน่อยเนาะ ไก่ไก่ผูหน่อย ในตัวหนึ่งครับอยู่ต้นมักษา อยู่ ข้างห้วย ก็เลยมาใส่แหว ก็เลยตอนใส่แหวก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับ สองบ่าวอั๋นวิถีไทบ้าน กับเป็นกำลังใจให้บ่าวน้ำแน่ ก็ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสำหรับการรับชมคลิปจนมาจบเนาะ นี่แหละครับวิธี การหาอยากหากิน ตามวิถีไทบ้านเฮา ก็ คงสิบ่ว่ากันเนาะสำหรับผู้ ผู้บ่มักทางนี้ แต่ว่า มันก็เป็น ภูมิปัญญาเป็นวิถีชีวิตเนาะพี่น้อง ก็ คลิป ใส่แล้วก็ มื้ออื่น มื้ออื่นหรือว่ามื้ออื่นนี่แหละสิบ้านที่เที่ยวเบิ่ง ขึ้นมายามเบิ่งแล้วก็เบิดเทื่อมันถือมันหมานเนาะพี่น้อง ลงไปบ้านก่อนบัดนี้ครับ เดี๋ยวไก่ลงไป คั่วก่อนลกคนก่อน สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็น เอฟ ซี บอลน้ำแน่ สายปลาครับ หางเหี่ยวเห็นแผง มันบ่มันแต่บอลว่าถ้ามันมันเที่ยวคือตามที่บอลเห็นห้อยมันนี่ก็ คือสิบ่พลาดครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้าพี่น้อง มันมันครับ